พี่เกลือเลี้ยงลูกเองเองเลยไม่มีผู้ช่วย
ไม่มีไม่มีพี่เลี้ยงครับก็คือจะเลี้ยงไงก็คือจะมีแม่ยายมีเมียมีเรานะสามคน
เขาบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนขี้กังวลมากเกี่ยวกับเรื่องลูกเนี่ย
น้อยมากน้อยมากคือ
เคยปรึกษากันไหมเพราะอยู่ในกองด้วยกัน
มีคุยกับพี่กบเนี่ยคุยกับคุยกันเรื่องลูกตลอดเวลา
เช่น
เอายังไงเรียน
เอายังไงเขาถามพี่กบนะ
แล้วพี่กบแจกแจงไปว่าไงฮะ
คนละแบบยังไงกันดีเลี้ยงยังไงกันดี
เลี้ยง
เออเรียนที่ไหนแล้วก็ต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ล่าสุดพาไปเที่ยวซาฟารี
ค่ะ
โดนยุงกัด
เป็นไงอะ
แล้วไข้เลือดออกมันกำลังระบาด
ใช่
แล้วหันไปแล้วตกใจอ่ะยุงกัดลูกยุง
ตบหน้าลูก
ตอนเนี้ยนอกจากกังวลไข้เลือดออกมากังวลลูกสมองเสื่อมด้วย
พี่เนี่ยปกติชอบขับมอไซค์แต่เลิกขี่เพราะลูกเหรอคะ
เลิกขี่เพราะเมียด้วยส่วนหนึ่งด้วยแหละฮะคือคือพอพอมีลูกมันจะมีความกลัวมากขึ้นนะแต่ก่อนขี่มอไซค์แล้วก็ไม่กลัวอะไรเงี้ยใจคิดเดี๋ยวนี้พอขึ้นคร่อมมอไซค์แบบถ้าเราออกไปแล้วเราไม่ได้กลับเข้ามาทำยังไงเมียเราจะอยู่ยังไงลูก
เมียก็สบายนะแต่พี่ไม่มา
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเมียเพิ่มวงเงินประกันไว้แล้วเมียน่าจะมีความสุขดี ไว้
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับก็คือกลัวก็เลยหลังๆก็เลยไม่ค่อยได้ขี่ครับเพราะเวลาเรามีลูกเราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเรา
อยากรักสุขภาพยังไงไม่รู้
ใช่
เคยมีคนบอกเราว่ามีลูกแล้วมันจะทำให้หายเหนื่อยเวลาทำงานนะแล้วบอกไม่จริงมันจะเหนื่อยขึ้นคือพอมีลูกเราจะยิ่งเหนื่อยกับการทำงานแต่พอเราไปเห็นหน้าลูกเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราเหนื่อยมันคุ้มค่า
เพื่ออะไร
ใช่
มีหน้าล่ะพี่ถึงสแกนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะความสะอาดเลือกอาหารอะไรแบบนี้ตอนหลังๆเห็นบอกทำอาหารทานเองด้วย
อาหารทำเองอยู่แล้วครับตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีลูกก็ทำเพราะว่าเอาไว้จีบเมียก็ทำ
หรอ
การหัดไหมกันการหัดไหม
ทำอาหารเหรอครับ
การร้องเพลงไป
ร้องเพลงจีบดีกว่า
เอาเอาคนละทางกัน
ยาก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 
ไม่ต้องทำได้ทุกอย่างหรอกแม่คนอื่นเขาไม่มีเมียพอดี
ทำอะไรให้ลูกทานเมนู
อุ้ยมีเยอะแยะครับก็มีก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกอ่อนก็คือยังทานอะไรไม่ได้แต่ว่าลูกคนโตเนี่ยก็เกือบทุกอย่างนะครับ
เอาล่ะครับวันนี้คุณพ่อเกลือมาทั้งทีเลยขอโชว์เมนูเด็ดที่ชอบทำให้ลูกและภรรยาทานเป็นพิเศษนั่นก็คือเมนูไข่ข้นปูวิธีการทำจะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับ
แล้วเมนูวันนี้
เมนู
คืออะไรคะ
อายไหมนิดหน่อยก็เอาเมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูทำง่ายๆเรียกว่าไข่ข้นปู
ไข่ข้นปู
เดี๋ยวนี้กำลังฮิตไข่ข้นเนี่ยไข่
เหรอ
แบบแบบไม่ไม่ค่อยสุกมาก
คือมันไข่เจียวแต่ไม่สุกด้านเดียวจะแบบ
เป็นแนวแนว
น้ำน้ำหน่อย
ทำไมไม่ไปทานที่ร้านคะพี่เกลือ
ก็ ไม่บางทีขี้เกียจออกไงแล้วก็บางทีคือการการทำกับข้าวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันดีคือเราได้ใช้เวลาร่วมงานกับคนในครอบครัวใช่ไหมฮะหยิบจับกันไปคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้ใช้เวลากับครอบครัวด้วย
อ่ะงั้นวันนี้ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ
มาเลยฮะก่อนอื่นเดี๋ยวทำน้ำจิ้มก่อนไหมทำจิ้มก่อนไหม
ได้
คือคือไข่ข้นปูมันก็จะมีความเป็นเป็น
ทะเล
อ่า
จืด
จืดหน่อยฉะนั้นน้ำจิ้มมันอาจจะต้องจัดจ้านหน่อยนะฮะ
พี่กบปกติทำอาหารให้ลูกไหมคะ
ตอนที่เขาเด็กๆทำค่ะเพราะว่าอาหารตอนช่วงที่แบบเขาเพิ่งเริ่มทำอ่ะเหมือนคือถ้าเป็นแม่บ้านทำเขาจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงอาหารบดอ่ะบางทีก็ทำอาหารบดบดปั่นปั่นเสร็จแล้วก็ฟรีซอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แต่หลังนี่คืออะไรฮะไม่ใช่ขวดน้ำนะครับมีแต่หลังด้วยนะ
ดูพี่อยู่จะไปฝึกทำบ้างน่ารักดีผู้ชายทำอาหาร
ใช่แต่จริงๆพี่พี่เกลือน้ำจิ้มอันนี้ไม่ต้องจิ้มกับไข่อันนี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ได้ครับ
มันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
นั่นแหละแต่ว่าเราก็แบบ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ลืมดูพี่เกลือใส่อะไรไปบ้าง
พี่ขอทีนึงพี่ขอทีนึง
นี่นี่
กระเทียมพริกน้ำปลามนาวน้ำตาลนะครับแต่ว่าถามว่าเท่าไหร่ไม่ค่อยตวงเลยอ่ะคือส่วนใหญ่
ะ
ลด
เซนเซนค่ะเซนค่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับ
ครับ
อุ้ยอุ้ยอ่ะอ่ะขอชิมหน่อย
โอ้
อ่าชิม
อ่าเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะมึงก็ทำจริงนะพี่นะ
เฮ้ยกินไปเอาเข้า
เราก็เราก็เล่นเล่นมุกมุกเนี่ยมันก็เขาก็ทำ
เราเราไม่กิน
ให้นมลูกหรือเปล่า
ช่วยหน่อยครับ
ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว
ให้ชิมได้ชิมได้
ชิมได้เอาหมดเอาหมดไปไปถึงแล้วไปหมด
มาแล้ว
คุณ
อุ้ยอร่อยอ่ะพี่ลองชิมดูอันนี้
มาว่ะ
อ่ะน้ำจิ้มได้แล้ววางไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาช่วงไข่บ้างนะครับ
ช่วงไข่กี่ฟองดีคะวันนี้
สามฟอง
เพราะว่าคนเยอะ
อ้าวกันช่วยตีไข่หน่อยครับ
ได้ครับ
หนูตีให้ค่ะเขาบอกสามฟองนี่ก็จะ
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มไง
สี่ฟองพอ
อ่ะมาอ่ะ
ตีไปครับตีไปครับ
ทำไมเราถึงยังไม่เปิดกระทะคะพี่เกลือ
ไม่ได้เพราะว่าไข่ข้นเนี่ยครับมันไม่เหมือนไข่เจียวไข่เจียวคือกระทะมันต้องร้อนๆใช่ไหมทอดมันจะฟูแต่ไข่ข้นมันไม่ได้ถ้าไข่ถ้ากระทะมันร้อนแรงเกินไปปั๊บมันกลายเป็นไข่เจียวเลย
อ๋อ
เหรอ
น้ำมันนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่
ทำไมอะคะ
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเยอะมันจะเยิ้ม
เริ่มต้นคือไม่ต้องเปิดไฟเลยเหรอ
ยังยังครับค่อยๆครับคือให้มันร้อนไปด้วยกันจะดีที่สุดครับเพราะว่า
เคยเคยทอดไข่แบบไม่เปิดไฟไหม
เคยสามวันเนี่ยไม่ได้กินนะอะไร
เพราะถ้ามันร้อนเกินไปมันจะ
เหม็นมากเลยมือเนี่ยมือเหม็นหมดเลย
สมควรโดน
ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้
ไม่แล้วมันเหมือนบางบาง
ฟูมาแล้วครับวันนี้
บางที่เขาใส่นมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับไม่จำเป็นครับคือ
ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่ไม่ต้องกลัวนะ
ไข่มันยังไม่ร้อนเลยเนี่ย
ใส่ไปเลยคือบางคนกลัวคือบางทีอ่ะเราใส่ไปอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับประเด็นคือค่อยๆร้อนไปด้วยกันเพราะว่าบางคนกะไม่เป็นแล้วเดี๋ยวร้อนแล้วเดี๋ยวมันร้อนมากปั๊บมันไข่มันนะไม่เป็นไรครับเราเปิดดูไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยสักพักเดี๋ยวไข่มันก็จะเริ่มแบบค่อยๆสุกขึ้นมาอันเนี้ยทำง่ายกว่าไข่เจียวอีกนะสำหรับใครที่แบบอยากทำคือเคยมีคนไม่ไม่ประสบความสำเร็จกับไข่เจียวด้วยนะคือพอใส่ลงไปแล้วพลิกยากนู่นนั่นนี่อันนี้ง่ายๆเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเริ่มมันจะเริ่มเป็นก้อน
พี่เกลือแล้วต้องคนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับต้องคอยคนไว้นะฮะ
คนตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใส่ปูลงไปแล้วนะฮะตอนนี้
พี่เกลือเราคน
เฮ้ยน่ากินว่ะ
เลยเหรอ
ดูดีอ่ะ
อ่ะเริ่มได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว
เฮ้ยหน้าตาดีกว่าเชฟทิวทำอีกครั้งที่แล้วน้องผมมาทำ
อ๋อเหรอ
อ่าอ่า
แค่นี้เลยเหรอ
เรียบร้อยครับได้แล้วครับ
ปิดเลยนะ
ไม่ต้องสุกไม่ต้องสุกมากนะครับการทำไข่ข้นปูมันแบบมันต้องให้มันมีความเยิ้มๆอย่างเงี้ยมันถึงจะอร่อย
เฮ้ยน่ากินมาก
เฮ้ยดูดี
หอมด้วยอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วปู
ไข่เหรอ
สุกอยู่แล้วถูกไหมคะพี่เกลือ
ใช่ปูมันสุกอยู่แล้วมันสุกง่ายอยู่แล้วมันโดนความร้อนเรียบร้อยครับเมนูไข่ข้นปู
เอาไปชิม
พี่กบครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
การไม่กินน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม
อืมผมลองแบบไข่เฉยๆก่อน
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เฮ้ยจืดป่ะ
พี่หอมมาไหม
ไม่เอาน้ำจิ้มไง
ไม่อร่อยอร่อย
มันมีน้ำจิ้ม
กินด้วย
เฮ้ยแต่มันเหมือนไข่ที่ใส่ชีสจริงนะ
จริงไหมเหมือนไหมใช่
แต่ผมไม่ชอบชีสไง
คือหลายคนจะชอบคิดว่ามันทำยากอะไรเงี้ยมันไม่ยากเลยนะครับเป็นเมนูที่ที่เลือกมาเพราะว่าคิดว่าเผื่อคนดูดูจะสามารถทำตามได้เลยง่าย ๆด้วยนะครับ
เออแต่จืด
ต้องใส่กับ
ใช่
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
นี่ข้าวอร่อย
หนูเล็กอะไรอร่อยสุด
ข้าวอร่อยนะข้าว ข้าวไม่ทำไปซื้อมา เอาล่ะเดี๋ยวเรากินโต๊ะไปนั่งเมากันต่อ
อร่อยมากครับ
อร่อยอร่อย
อิ่ม
กินอย่างสำราญ
อิ่ม
อร่อย
จริงๆสามคนนี้สนิทกันมาจาก The Golden Song
ใช่ครับเป็นรายการใหม่ที่กำลังจะออกอากาศเดือนกันยายนนี้
นอกจากสามคนนี้มีใครบ้างคะ
มีพี่ป้องเป็นพิธีกร
ป้องไหน
ป้องนวัด
เป็นพิธีกร
ตอนแรกๆเนี่ยจะแบบตื่นเต้นมากแล้วก็แบบเหมือนเหมือนเจอพี่เกลือแล้วมันเหมือนเหมือนคนละทางกันแต่พอพอยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ยิ่งดีขึ้นยิ่งเข้า
หล่อเลยครับเท่เลย
กันมาก
คือเขามีความอยากจะลองการเป็นพิธีกรสักครั้งหนึ่งเป็นพิธีกรครั้งแรกมันจะรู้สึกไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ใช่
มันจะยืน
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่แล้วหน้าออกใช่หน้า
ผมผ่านมาแล้วครับ
เลยอะ
พิธีกรสีโพธิ์ดำนะครับแล้วก็วันนั้นน่ะคือปกติผมก็เครียดเหมือนกันเพราะเป็นคอมเมนต์ครั้งแรกเหมือนกันแล้วผมก็แบบเห็นพี่ป้องปุ๊บนะผมแบบผมเบาไปเลยอะเฮ้ยผมมีคนเครียดเป็นเพื่อนแล้วอะอะไรเงี้ย
โหหน้า
คอมเมนต์ยังไม่เท่าพิธีกรไงเพราะพิธีกรมันจะต้องโฮทั้งรายการ
ใช่แล้วคิดดูสิว่านี่เป็นครั้งแรกของเขาอะ
กดดัน
แต่หลังจากวันแรกผ่านพ้นไปนะเหมือนเขาไปปลุกเสกพระมาจากไหนไม่รู้
ถามเขาไหมคะว่าทำไมถึงเขาเปลี่ยนได้ขนาดนี้
ถามเลยถามว่าพี่พี่ป้องไปกินอะไรมาทำไมอยู่ดีๆทำไมแบบอยู่ดีมีความมั่นใจอยู่ดีๆแบบว่า
พี่ช่วยบอกหนูหน่อยเขากินอะไรหนูอยากไปกินด้วย
เขาบอกเขาไปไปศึกษามาใช่ไหมฮะ
เขาก็ไปดูงานดูแบบรายการต่างๆการเป็นพิธีกรต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็เราก็แนะนำกันบ้างมีพี่โปรดิวเซอร์พี่น้องก็ช่วยกันทุกคนก็ค่อยๆแนะนำคือคือเขามาจากแบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆ
โอ้แต่ว่าเข้ากันโบ๊ะบ้าบ้าเลยฮะวันนั้นอ่ะ
สบาย
เทปสองคือดีมาก
การทำงานก็ลื่นไหลที่นี่เรื่อง commentator
ครับ
ภาพพี่กบทำไมมาเป็น commentator เพลงถ้าเป็นคนก็จะมองว่าเฮ้ยกบสุวนันท์คือนักแสดง
พูดจริงกบเนี่ยเป็นกบเนี่ยลำบากใจมากค่ะลำบากใจที่สุดเลยเพราะว่าใน part ของกบก็คือเอ่อทางรายการเนี่ยต้องการให้มีคนที่ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงบ้างก็คือทำตัวเสมือนเป็นผู้ฟังเป็นคนดูทางบ้านก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าฟังเอาเพราะก็เพราะไม่เพราะก็ไม่เพราะแล้วก็อีกนิดนิดที่เติมเข้ามาในเรื่องของการสื่อสารคืออย่างกบก็เป็นเรื่องนักแสดงใช่ไหมคะก็จะมีในเรื่องของการสื่อสารอารมณ์เพลงร้องแล้วมาถึงเราได้ไหมอารมณ์ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกเข้าไปด้วยแต่ว่าสำหรับกบอะกบรู้สึกว่ามันเรารู้สึกว่ามันแบบได้มาทำแล้วก็ เปิดโลกกบ
พี่กบ
จริงๆ
เป็นคนที่มีเซนส์ในการฟังเพลง
แล้ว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 ยิ่งด้วยประสบการณ์การทำงานเป็นนางเอกมาตลอดชีวิตขนาดนี้เรื่องของการรับส่งอารมณ์กับนักร้องผู้แข่งขันเนี่ยมันมันเขาเป็นคนที่รับเรื่องนี้ได้ง่ายมากแล้วถ้าใครไม่สามารถสื่อสารทางอารมณ์ได้จะโดนกรรมการกบสุวนันท์หนักมาก
ส่งมาไม่ถึงกบสุวนันท์จะตอบว่าอะไร ถ้าส่งมาไม่ถึง
กบก็จะไม่กดให้ก็คือมันใช้ใช้วิธีการกดคะแนนให้บางครั้งอะกบขั้นแบบว่าเออทั้งสามท่านกดแล้วกบไม่กดอยู่คนเดียวในใจนี่แบบว้าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่านึกออกไหมคือผู้ที่มีความรู้เรื่องของการร้องเพลงกดแต่กับเราเรารู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่มัน
ไม่ถึงเราหรอ
เห็นเขาบอกว่าเขาล่ำลือกันบอกดุเดือดและตรงและใช่จริงๆสำหรับสุวนันท์คงยิ่ง
บทจะหวาน
ไม่มี spoil
คนนี้นี่เขาเป็นทั้งนางเอกในจอและนอกจอนะครับคือบางทีเขาแบบว่าเห็นคนร้องเพลงแบบโอ้โหอารมณ์ถึงอ่ะ
ใครส่งอารมณ์มาถึงเนี่ย
น้ำตาเขาไหลนะครับ
นักร้องนำนักร้องนำ
นำ
เพราะว่าเรามีพี่หนึ่งจักรวาลซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่โด่งดังที่สุดในประเทศตอนนี้เลย
ใช่ครับ
พี่หนึ่งมีความเก่งฉกาจมากในการที่จะเรียบเรียงบทเพลงอมตะเหล่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุนทราภรณ์นะลูกกรุงเจ็ดสิบ แปดสิบเหล่านี้คือโจทย์ของรายการเราคือทำยังไงก็ได้ให้บทเพลงอมตะเหล่านี้สามารถถูกใจคนในยุคพศนี้มากที่สุด
คือเชื่อม
พี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยเขาโตมาบนเปียโนลูกก็เลี้ยงบนเปียโนกับเมียเขายังอยู่บนเปียโนเลยนะ
เมียเขาคงไปที่อื่นบ้างแหละ
ลูกคนนี้ที่ได้ก็เพราะเปียโน ได้เปียโนมีผู้เข้าแข่งขันท่านหนึ่งนะ
มี story
นอกจากเคยแย่งตำแหน่งชัยชนะในการร้องเพลงแย่งผู้หญิงกันนภัสไปแล้วด้วย
เท่ากับว่าเจออริเก่า
ถึงเมื่อก่อนผมไม่ยอมเขาแต่ตอนนี้ผมไม่มีทางยอมแน่นอน